Thesis ประเภทไหน เดิมนะครับเป็นคนชอบเที่ยว ตอนนี้ก็ยังเป็นคนชอบเที่ยวอยู่ <laughs> ตอนนั้นก็เลือกโครงการ แหล่งพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นลักษณะของรีสอร์ทนะครับบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ นะครับก็ไปทำที่บ้านขุนกลาง นะเป็นบ้านแมวนะครับซึ่งพวกนี้จะเป็นลักษณะของภูเขาที่ เป็นภูเขาหัวโล้นนะเพราะว่าพอแมวเข้าไปเขาก็ไปปลูกฝิ่นไปปลูกฝิ่นเสร็จแล้วก็ถางตอนหลังๆเนี่ยโครงการหลวงเนี่ยเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนอาชีพให้กับบ้านแมวขุนกลางเนี่ย มาปลูกไม้ดอกเมืองหนาว พืชผลเมืองหนาวป้อน ป้อนให้กับโรงแรมก็คือตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ประเทศไทยกำลังบูมเรื่องของรีสอร์ทที่พักอาศัย นะครับโรงโรงโรงแรมขึ้นกันเป็นดอกเห็ด ซึ่งเราก็มีความสนใจในลักษณะของที่อยู่อาศัย location ของเขานะครับแล้วก็บริบทของภูมิประเทศที่สวยงามมาก ก็ไปเลือกพื้นที่ขึ้นมาก้อนหนึ่งที่เป็นโคกภูเขาเนี่ย ลูกหนึ่งนะครับอยู่ในบริเวณของกลางดอยแม่ขุนกลางเลยนะครับซึ่งเขาเป็นลักษณะของไร่ที่เป็นเหมือนคล้ายๆนาขั้นบันไดแต่เป็นไร่ที่ปลูกดอกไม้เมืองหนาว อย่างเดียวนะซึ่งก็จะมีสีสันเยอะมากสีชมพูสีแดงแล้วแต่ seasoning ที่เขาจะปลูก นะครับก็เข้าไปดู แล้วก็ได้เข้าไปคุยแล้วก็กำหนดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งซึ่งโครงการนี้มีความคิดริเริ่มที่จะทำจากโรงแรมดุสิตธานี นะครับว่าจะทำรีสอร์ทที่อยู่บนดอยแม่ขุนกลาง ที่ที่จะให้คนทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเป็นเหมือนกับเป็น center ที่จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับจากก็ทำลักษณะของโครงการอย่างนี้ขึ้นมานะครับจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลูกดอกไม้นะครับแต่เอา ลักษณะของที่พัก ที่เลียนแบบบ้านแมวของขุนกลางเนี่ยนะครับไป วางไว้ บน contour terrace ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะก็เป็นโรงแรมประมาณสัก แปดสิบ ห้องนะฮะตอนนั้นประมาณสัก แปดสิบ ห้องกฎหมาย อี เอ อะไรยังไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยหรือว่าไอ้พื้นที่บริบทที่เราไปคล่อมๆเขาไว้บางอย่างข้างล่างก็จะเป็นทุ่งดอกไม้หมดเพราะนั้นก็จะกลายเป็นว่าเปิดหน้าต่างออกมาจากที่พักปั๊บเห็นไอ้ทุ่งดอกไม้เนี่ยลงไปเป็นเป็นเป็นเทือกเลย สวยมากนะฮะสวยมากใน thesis ก็ฝันไว้สวยมากแต่ไม่มี Lumion ไม่มี AutoCAD ไม่มีอะไรที่จะเข้ามา ทำงานเขียนมือเองหมดนะครับปั้นโมเดลเองหมดทุกอย่างทำเองหมดนะครับดังนั้นถามว่ามันมีความประทับใจอะไรไหมก็คือประทับใจมาจากการท่องเที่ยวที่เราเคยที่เราเคยชอบอยู่แล้วนะการถ่ายรูปนะที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถามว่าตัวนี้เนี่ยมันออกมาแล้วมันเอาเข้ามาได้ใช้กับตัวลักษณะของอาชีพจริงไหม จริงๆปัจจุบันก็ทำอยู่นะครับ ก็มีรีสอร์ทมีอะไรพวกนี้ทำอยู่นะครับ อาจจะได้ยิน บางโครงการอย่างเช่นตอนนั้นเราทำ Six Star Resort Spa ชีวสม นะที่หัวหิน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการหนึ่งเหมือนกันที่เป็นลักษณะของเรียก water retreatment ก็คือเอาน้ำมาบำบัดเพื่อให้คนเนี่ยที่จะเข้าไปพักในโรงแรมชิ้นนี้เนี่ยมีคอสต่างๆที่มีการบำบัดจากการใช้น้ำ ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของ Six Star แรกๆนะฮะแล้วก็ได้เป็นลักษณะของโครงการที่ประสบความสำเร็จนะครับในระดับโลกนะครับก็ประมาณ ห้าหก ปีซ้อน ก็จะมีโครงการประเภทแบบนี้ โครงการที่ภูเก็ตนะครับ โครงการที่พัทยา โครงการที่หาดนาจอมเทียน ก็มีเยอะครับ มีเยอะนะครับตอนนั้นที่ทำแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยตัวโครงการที่เป็นลักษณะของ housing project ก็ดี เป็นลักษณะของ condominium ก็ดี หรือเป็นอสังหาริมทรัพย์มันโตมากนะครับ สิ่งที่เราเข้ามามีบริบทหรือมีบทบาทอยู่ เอาแค่นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรนะครับสำหรับการทำงาน เพราะว่าในสมัยก่อนๆเราอาจจะทำโครงการหนึ่ง สามเดือน ห้าเดือน หกเดือน ปัจจุบันนี้สามเดือน ห้าเดือน หกเดือนเนี่ยโดนล่นเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เหลือสี่เดือน เหลือสามเดือน แต่ในขณะเดียวกันในสามเดือนและสี่เดือนเราไม่ได้ทำโครงการเดียว เราจะต้องทำสี่โครงการ ห้าโครงการ สิบโครงการ เพราะฉะนั้นความลำบากของการทำงาน แต่มันก็ได้ชดเชยมาจากเทคโนโลยีในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมี experience มาจากการทำ thesis ด้วยนะครับเพราะตอนทำ thesis ไม่มีใครช่วย ในการทำงานนะครับ ไม่มีใครมากำหนดเราว่าเราควรจะต้องทำไอ้ชิ้นนี้ชิ้นนั้นเสร็จเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่พี่ทำก็คือตั้ง time frame schedule ตัวเอง ขึ้นมานะครับ สมมติวันนี้เราบอกว่าเราจะทำตัวนี้ไปถึง master plan เราใช้เวลา สอง อาทิตย์ สิ่งที่จะต้องทำก็คือทำให้เร็วกว่า สอง อาทิตย์ แข่งกับ time schedule ที่ตัวเองสร้าง คือเราทำ forward เราไม่รอ เราไม่รอเวลา แต่เราจะทำ forward นะครับ การทำงานกับสถาปนิกต่างสาขา คือต้องบอกว่าการทำงานกับเพื่อนร่วมงานดีกว่านะครับ ก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ที่พวกเราอ่ะทุกคนอ่ะต้องมาฝึก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตอนที่เราเรียน เราคุยกับทางอาจารย์ เราคุยกับเพื่อนเรานะเราคุยภาษาเดียวกัน แต่พอเราเริ่มออกมาทำงานจริง นะครับ ในงานจริงเนี่ยมันไม่ได้ สวยหรู ไม่ได้นุ่มนวลไม่ได้จัดวางไว้อย่างเป็นระบบเหมือนที่เราทำกันอยู่นะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้นะครับ เพราะว่าจริงๆเพื่อนร่วมงานก็มีหลายหลากประเภท นะครับ มันมีอยู่แค่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือ การ cooperation กัน ก็คือการร่วมกันในการทำงานและเคารพซึ่งกันและกัน นะครับ อย่างเช่นการเคารพซึ่งกันและกันมันเคารพความคิด นะครับ เคารพเรื่องของเวลา เคารพเรื่องของความรับผิดชอบ นะครับ แล้วก็เคารพในเรื่องของคำพูดนะครับที่เราจะต้องประสานกันนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องอาจารย์ต้องถือว่าทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์มี experience ของแต่ละคนในการทำงานของทุกคนดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังจากเขาก็คือ สิ่งที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยจะต้องเข้ามาอยู่ในโครงการที่เราทำร่วมกัน ทั้งงาน architect ทั้งงานวิศวกรรม นะครับ แล้วก็ทั้งงาน interior รวมไปถึงงาน signage รวมไปถึงงานกราฟิก เราก็ได้พูดถึงแค่ architect อย่างเดียว มันมีทุกอย่างเนี่ยเข้ามา คลุกเคล้าเหมารวมกันจนกระทั่งทำให้โครงการทั้งหมดนี้เนี่ยมันออกมาในวิวหรือ vision ที่ดี นะฮะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นสิ่งซึ่งทำให้เราทำงานได้สนุกมากขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับประเภทของงานด้วยนะครับ ว่างานนั้นเนี่ยในเรื่องของเนื้องานของ landscape เนี่ยเป็น เป็น leader ได้ขนาดไหน หรือว่าเป็น follower ก็ต้องดู position ของตัวเองด้วยว่า แต่ละโครงการเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางอย่างเนี่ย landscape เป็น major บางอย่างเนี่ย landscape เป็น follower นะก็ลองดูว่าคอนเซปต์หลักมายังไง แล้วเราจะไปยังไงกันตรงส่วนนี้เพื่อที่จะทำให้คอนเซปต์หลักดีขึ้น หรือบางทีเราเป็นคนกำหนดคอนเซปต์หลักเอง เพราะฉะนั้นคนอื่นๆก็ต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะคิดเนี่ยคืออะไร เราก็ต้องไป teach ไปสอนเขาให้ เขาเข้าใจเหมือนอย่างที่เราเข้าใจนะครับแล้วนั้นวิธีการทำงานมันก็จะ follow ไปได้ในจุดที่ดีที่สุด